ความน่าดูของเรื่องนี้เหรอครับนิวว่ามันเป็นบรรยากาศเพื่อนล้วนๆเลยรวมถึงเราจะเห็นมุมมองความรักที่ มีหลายคู่หลายคู่ก็จะมี pattern ของตัวเองที่แบบว่า ไม่เหมือนกันเลย
ซึ่งนอกจากผมกับวินนี่เนี่ยที่รับบทเป็นพีมกับคิวก็จะมีเชนปันแล้วก็แทนครับผมซึ่งเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเพื่อน original เลยตั้งแต่มัธยมแล้วก็ขึ้นมามหาลัยด้วยกัน
ไอ้แทนโอ้ยก็มึงเป็นเพื่อนกูทั้งคู่อ่ะจะให้กูเลือกใครล่ะ
มึง ต้องช่วยกู จีบเพ่มึงอ่ะ
ครับผมอู๋รับบทเป็นแทนครับวิศวกรรมปี 2 ครับ character นี้มันค่อนข้างที่จะใช้พลังแล้วก็ energy เยอะเพราะว่าตัวละครนี้มันจะมีความแบบ ทะเล้นตลอดเวลาแล้วก็ energy ไม่เคย drop เลยอยู่กับเพื่อนก็จะ alert ตลอดมันก็เลยเหนื่อย
แทนเนี่ย จะเป็นสายฮาคอย build energy แบบเอ้ยพวกเราเรามาทำอันนี้กันแล้วก็แบบทำเรื่องฮาๆในกลุ่ม
ห้ามเพื่อนเพื่อน อุ้ยถ้าเพื่อนไปห้ามไว้นะ หัวหลุดแล้ว
แทนเป็นจุดที่ทำให้ทั้งหมดในเรื่องมาเจอกันดีกว่าครับเพราะว่าแทนเป็นเพื่อนทั้งกับฝั่งของภูมิและฝั่งของพีม
แทนเนี่ยมันจะมีความแบบ กวนมากเป็นเหมือนแบบว่าสีสันของเรื่องสุดๆเลยเพราะว่าอย่างเช่นแบบตัวละครมันมีความตึงเครียดอยู่เนี่ยแทนก็จะเป็นเหมือนสีสันที่คอยมาสร้างความแบบ เฮฮาสนุก
แทนคืออู๋อะแทนอู๋เข้าไปในตัวละครนี้ฮะเพราะว่า energy คือเยอะมากๆมีมุกเยอะมีแบบท่าทางอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบน่ารักดีครับ
ขอจีบได้ปะ
ในเรื่องคือแทนชอบข้าวฟ่างตั้งแต่แรกตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับแล้วก็เลยเป็นเงื่อนไขที่ภูมิจะไปเจอกับพีมคือ ภูมิต้องช่วยแทนจีบข้าวฟ่างตั้งแต่ต้น
ฟางต้องช่วยภูมิแก้แค้นนะ
เฮ้ย ใครนะที่มันกล้าเตะน้องฟางเนี่ย
ไปกินข้าวกันเถอะที่รัก
เมื่อกี้ที่รักเรียกเขาว่าอะไรนะ
ในเรื่องนี้รับบทเป็นข้าวฟ่างครับสถาปัตย์ปี2ฮะจริงๆแล้วข้าวฟ่างเป็นคนที่นิ่งๆครับเพราะว่าด้วยความแบบเราเป็นพี่ใหญ่ด้วยถ้าใน part ของกลุ่มเพื่อนๆในแก๊งนี้ทั้งหมดเนี่ยเราจะมีความเป็นพี่โตสุด มีความผู้ใหญ่หน่อยแต่จริงๆแล้วเราเรียนอยู่ในระดับชั้นปีเดียวกันนะครับ
ข้าวฟ่างที่รับบทโดยพี่บุ้มก็จะเป็นพี่ชายของผมเนาะแล้วพ่อมันแบบว่าเขาเข้าซีนด้วยกันเนี่ยมันก็จะมีความน่ารักความงุ้งงิ้งเป็นพิเศษเลยเพราะว่าอย่างข้าวฟ่างในเรื่องก็จะเป็น character แบบว่าค่อนข้างแบบมีความอ่อนโยนมีความนิ่งๆมีความใสๆแต่แทนเนี่ยก็จะมีความแบบเจ้าเล่ห์แสบแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับเวลาจีบก็คือแบบลุกเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือแบบคู่นี้มันจะมีมิติความหวานเป็นพิเศษ ให้คนอื่นเขาได้ดูกันครับผม
จะสั่นเลยจะสั่นเลย เราสบายมากอันนี้เขามีตากล้องส่วนตัวเรามีคนพาลงบันไดส่วนตัว
ไม่ว่าฟางจะบอกให้ภูมิทำอะไรแทนมันจะวิ่งไปทำแทนตลอดเวลาพร้อมที่แบบพอได้ยินเสียงเขาฟางเสียงรู้ว่าเป็นฟางปุ๊บหูจะผึ่งทันทีพอเป็นเรื่องของฟางก็จะรีบแบบไม่ต้องมึงอยู่นิ่งเดี๋ยวกูทำเองกูไปหาเองจะเป็นคนแบบเสนอตัวเองตลอดเวลา
ไอ้ ตัวละครแทนเนี่ยเหมือนมันเป็นคนที่ไม่เข้าเรียนนะ เพราะว่ามันจะไปอยู่ในทุกที่ทุกเหตุการณ์ ตัวละครมันจะไปโผล่ทุกซีนตลอดเลยอย่างเงี้ยก็เลยแบบก็ยังงงอยู่สงสัยอยู่ว่าเฮ้ยไอตัวละครนี้มันเข้าเรียนบ้างเปล่าวะ <laughs> นิสัยข้าวฟ่างจากที่ตัวแทนดูนะน่าจะเป็นคนปากแข็ง แล้วก็เป็นคนแบบว่านิ่งๆ ลูกคุณหนูหน่อยๆ แล้วก็เป็นแบบมีความเล่นตัวไอ้เล่นตัวนี้ที่หนึ่งเลย แต่ว่าเจอลูกอ้อนของแทนไปก็จบแล้วข้าวฟ่างแพ้ทาง
จริงๆในนิยายมันจะเป็นเรื่องราวที่เขาคบกันมาอยู่แล้ว แต่ว่าในซีรีส์เรามีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้ตัวละครมี drive ในการเล่า แล้วก็มี part ที่สนุกมากขึ้น ก็เลยปรับให้ค่อยๆจีบ แล้วก็ค่อยคบกัน
ครับผมคู่พี่อู๋พี่บูมนะครับ ใช้คำว่าผมสามารถขมวดแล้วออกมาคำเดียวได้เลย คือคำว่าหวานฉ่ำนะต้องให้เขาจริงๆ มดนี่นะน่าต้องมาทั้งกองทัพอะ
เอางี้ดีกว่าแกเคยแบบมีแฟนอยู่แล้วก็จีบแฟนอยู่เรื่อยๆปะ มันเป็นอย่างนั้นเลย
ใช่ นี่คือนิยามของความสัมพันธ์ของเราสองคนในเรื่องนี้
จริง
ขอแค่เพียงเรายังมีเราอยู่ด้วยกันแต่ละวัน